สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลสระบุรีนะครับกำลังเกิดขึ้นกับโรงพยาบาลใหญ่ที่เป็นโรงพยาบาลศูนย์อีกหลายแห่งทั้งประเทศนะครับหลังจากที่ถูกสปสช.ตัดลดงบประมาณในการรักษาผู้ป่วยนะครับเหตุการณ์นี้ยืดเยื้อเกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้วนะครับผู้ป่วยอย่างเราๆอาจจะไม่รู้แต่ว่านี่เป็นภายใต้ยอดภูเขาน้ำแข็งที่คุณหมอและพยาบาลพยายามที่จะสื่อสารความจริงเรื่องนี้ออกมาเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแก้ไขโดยคาดหวังว่าสปสช.จะรับฟังเสียงจากบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้างานครับเรื่องนี้นำมาสู่การเข้าไปยื่นหนังสือของชมรมโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปที่ไปชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องนี้กับสปสช.โดยบอกว่าหลังจากที่มีการปรับลดเงินในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็กระทบกับโรงพยาบาลหลายแห่งครับมี สองร้อยสามสิบหก โรงพยาบาลที่ไม่ได้เงินเลยทั้งที่รักษาไปแล้วโดยขณะนี้โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่มีอยู่กว่า เก้าร้อย แห่งมีโรงพยาบาลที่ติดลบโดยหักจ่ายหนี้ทั้งหมดไม่เหลือเงินมีตอนนี้มีอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าแห่งนะครับนี่คือสถานการณ์ที่หนักมากขึ้นเรื่อยๆลองไปฟังเสียงประธานชมรมโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปพูดถึงเรื่องนี้ครับ
คำถามพวกเราก็คืออันนี้เป็นการยกระดับ บัตรทอง หรือเป็นการลดระดับบัตรทอง ในมุมมองของผู้จ่ายเงินนะครับแต่ว่าในมุมมองของพวกเรารู้สึกว่าสปสช.กำลังลดระดับหรือเปล่าในบริการที่สำคัญที่จำเป็นต่อพี่น้องประชาชนนะครับ อันที่สองก็คือหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงในเดือนมิถุนาแล้วเนี่ย เกิดผลกระทบต่อโรงพยาบาลหลายแห่งโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเก้าร้อยแห่งเนี่ย มีให้บริการผู้ป่วยในไปแล้วแล้วได้เงินชดเชยกลับมา มีอยู่สองร้อยสามสิบหกโรงพยาบาลที่ไม่ได้เงินเลย ไม่ได้เงินผู้ป่วยในเลยทั้งที่รักษาไปแล้วนะครับเนื่องจาก การคิดเงินลดลงและ หักเงินเดือน จนไม่เหลือเงินเพื่อมาเป็นเงินบำรุงกลับมาเพื่อที่จะจัดซื้อจัดจ้างซื้อยาซื้อวัสดุการแพทย์ หรือว่าจ้างเจ้าหน้าที่หรือว่าจ่าย โอ ที หลายโรงพยาบาลเริ่มกระทบตรงนี้นะครับ เราขอให้การันตีในปีนี้การันตี แปดพันสามร้อยห้าสิบ อย่ามาปรับลดเป็น เจ็ดพัน ก่อนแค่นั้นเพราะเราเข้าใจว่าเงินน้อยจริงนะครับรัฐบาลก็มีปัญหางบประมาณ เราก็ขอแค่คงการันตีขั้นต่ำ แปดพันสามร้อยห้าสิบ ยังไม่ต้องถึงขนาดต้นทุนหรอกครับ
ดูจากท่าทีคุณหมอแบบนี้แล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับว่าโรงนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่เนี่ยจะเดินไปต่ออย่างไรนะครับเรื่องนี้นะครับไทย พี บี เอส ก็ไปสอบถามกับนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสปสช.ซึ่งก็ได้ชี้แจงนะครับว่าโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปไม่ได้ถูกตัดงบนะครับแต่ว่านี่เป็นกติกางบประมาณของสปสช.ที่ถูกกำหนดให้ใช้งบประมาณในลักษณะงบปลายปิดก็คือมีเงินเท่าไหร่ก็จ่ายตามนั้นหลายปีที่ผ่านมาสปสช.จ่ายเงินไปแล้วเหลือก็คืนโรงพยาบาลไปนะครับแต่ว่าวันนี้คาดว่าเงินจะไม่เหลือก็เลยถูกทำให้มองว่าอาจจะไม่เพียงพอตอนนี้กำลังดูตัวเลขอยู่เพราะว่าปริมาณงานที่เยอะมากขึ้นก็ต้องใช้เงินมากขึ้นไปด้วยนะครับซึ่งรัฐมนตรีสมศักดิ์ก็ให้นโยบายว่าถ้าผู้ป่วยเยอะปริมาณงานเยอะก็ควรที่จะหางบประมาณมาเพิ่มเติมครับ
เผอิญทุกๆที่เนี่ยมีการให้บริการที่จำนวน ปริมาณงานเพิ่มทำให้อัตราส่วนมันลดลงเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเราควรจะเพิ่มเงินเข้าไปหรือว่าดูยังไงเพราะว่าโดยกติกาเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราเพิ่มเงินเข้าไป เขาให้ดูในอัตราตาม ตามตามปลายปิดนี้ซึ่งถ้าดูย้อนหลังในทุกๆปีเนี่ยมันคืนไปเกินกว่า แปดพันสามร้อยห้าสิบ ทุกปี อย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราคืนไปหมื่นกว่าบาทต่อต่อต่อหน่วยใช่ครับเพราะฉันย้อนกลับไป สามสี่ ปีมันยังเป็น แปดพันห้าร้อย อยู่เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่าไอ้ที่คืนไปที่เก็บสะสมไว้ในโรงพยาบาลเนี่ยจะขอยังไงให้กลับคืนมาใช้ก่อน ตัวตัวเลขไม่ไม่ยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะท่านรัฐมนตรีก็ยังไม่ทราบที่กระทรวงสาธารณสุขที่ทางผู้สื่อข่าวบอกว่ามี ยี่สิบสี่ แห่งท่านก็บอกว่ายังไม่ทราบก็เดี๋ยวคงไปดูก่อน แล้วก็จริงๆต้องเรียนว่าความ โรงพยาบาลขาดทุนไม่ขาดทุนเนี่ยจริงๆถ้าท่านกรุณาบอกสปช.ด้วยก็จะดีเพราะว่าเราไม่มีข้อมูลเหมือนกัน
เรื่องงบประมาณในระบบสาธารณสุขโดยเฉพาะกองทุนบัตรทองในเวลานี้นะครับถือว่าตรึงเครียดอย่างมากในแวดวงสาธารณสุขแล้วก็ตรึงเครียดมากยิ่งขึ้นหลังจากที่มีความชัดเจนในการเดินหน้านโยบาย สามสิบบาทรักษาทุกที่